สวัสดีครับ พบกับผมช่องณณพัชชาชาแนลวันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดค่ายจิรประวัติ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูร้านอาหารของค่ายค่ายจิรประวัตินะคะ ว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ร้านแรกนะคะ ร้านนี้ลูกค้าคนลุมเลย เป็นเจ้าแรกของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือ หางหมูอบโอ่งนะคะสวัสดีแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะจ๊ะ <laughs> โหน่ากินมากดูค่ะเพื่อนๆ
น่ากินค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะงั้นชุดเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ร้อยนึงค่ะ
ร้อยหนึ่งนะคะอ่า ก็คือว่าเขาจะเอาหางหมูเนี่ยไปอบในโอ่งนะคะนี่อันนี้โอ่งของเขาค่ะ นี่ค่ะ โอ่งมังกร
จ๋าที่นั่นร้อยยี่สิบค่ะ แล้วก็มีหนึ่งร้อยแล้วมีเก้าสิบค่ะ ได้ค่ะ
หางละร้อยหมดเลยเหรอจ๊ะ
มีตั้งแต่เก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบ
มีตั้งแต่เก้าสิบขึ้นไป
จ้ะถึงร้อยห้าสิบเลยค่ะ
ถึงร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะค่ะ อันนี้ก็คือ
นี่มันอันนี้
อบสองรอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออบสองรอบนะจ๊ะนี่
ต้นตำรับสิบสามจังหวัดทั่วภาคกลางนะคะเจ้านี้
อ๋อต้นตำรับสิบสามจังหวัด
ทั่วภาคกลางค่ะ
อันนี้แสดงว่ามีแฟรนไชส์เหรอคะ อ๋อไม่มีแฟรนไชส์
มีแต่ เจ้าอื่นก๊อปปี้ค่ะ
อ๋อนี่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 
มีทุกที่
ค่อนข้างร้อนนะ มุมนี้สวย
บอกด้วยนะคะสิบสามจังหวัดทั่วภาคกลางนะคะ
ร้านนี้นะคะขายเฉพาะวันพุธนะคะช่วงเย็นๆก็คืออ่าเหมือนตลาดนัดทั่วไปเลยขายตอนเย็นประมาณ สามโมงเย็นได้ไหมคะ สามโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนกว่าของจะหมด อ่า ห่างมีหลายขนาดเลย อ่านี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาที่ค่ายจิรประวัตินะคะก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ค้าหั่นรวดเร็วมาก อืมขายดีเนาะ สีเหลืองกรอบน่ารับประทานมากเลยค่ะหางหมูคงจะแบบหอมกรอบมากเลยนะคะ
น้ำจิ้มมะขามล้วนนะคะ
อ๋อเป็นน้ำจิ้มมะขามล้วนเลยนะจ๊ะ
ไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะ
ไม่ใส่น้ำส้มสายชูเลยน้ำจิ้มเขาคือเขาเขาจะไว้ในขวดนะคะ
พี่คะขอบคุณค่ะ อันนี้ร้อยสี่ค่ะพี่
อ๋อร้อยสี่สิบ
แค่นี้เราต้องขายแค่นี้
ไหนกบอ่ะ อ๋อร้านกบก็ขายดี
ไม่ขายยำกบเลย
อ๋อขายขายยำกบเหรอะคะ ค่ะก็เยอะเลยนะจ๊ะ
ได้พี่นี่
หางหมูอบโอ่งเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เป็นน้ำจิ้มมะขามแท้ๆเลยนะคะ แซ่บแน่นอนอ่ะ
เออได้ได้เยอะ
นี่จ้ะ มีราคาตั้งแต่เก้าสิบบาทถึงร้อยห้าสิบนะคะ นี่
อันนี้จะมัน อันนี้จะได้เนื้อแล้วก็ไม่ไม่มัน
โอ้นี่ใหม่ๆเลย
อันนี้ร้อยสี่สิบ
น้ำมัน สีสันน่ากินมาก
เหมือนใหญ่จริงแต่ว่าน้ำหนัก แตกต่างกัน ไม่นุ่มเลยนุ่มเลย
อุ้ย
จริงค่ะ อันนี้ไม่มันเยอะ
<laughs>
มันผสมกันกำลังพอดี
ดูได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ
ตับ ปวดแขน
อ๋อ
ร้อยเก้าสิบบาท
หางหมูมันก็มีกระดูกใช่ไหมคะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น เป็นกระดูกสันกลางนะคะ
เนื้อเยอะมาก
โห อันนี้ร้อยสี่สิบป่ะคะเนี่ย
นะคะผม
นี่ค่ะ เผลอแป๊บเดียวลูกค้าเยอะอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ ลูกค้ารุมเลย
ไก่ต้นตรงนี้ค่ะลูกชาย อันนี้ได้แน่นอน
แบบจัดเป็นชุดๆเขาก็มีนะคะ จัดเป็นชุดๆไว้ให้ เจ้าแรกในนครสวรรค์นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวด้วย
มาหรือเปล่าไม่มา
นะคะ
แฟนผมมาซื้อ
น่ากินมากเลย
หนูมาจากไหนลูก
เลือกอันนี้อันนี้ เอ่อ
อันนี้จะมันหน่อย
สุกแทบไม่ทันเลยนะจ๊ะเนี่ย
แต่มันแห้งอยู่นะ อันนี้จะร้อนจ๋าไงอันนี้ร้อยห้าสิบ
แม็กเอาปะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะเนี่ย
ได้ไหมคะ
แม็กถ้าชอบก็เลือกเลยนะ โอ้โห สับเร็วมาก
บอกได้เลยนะ สิบสาม จังหวัดทั่วภาคกลางค่ะ
ค่ะ มีสิบสามจังหวัดทั่วภาคกลาง
ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรบ้างคะเนี่ย
จังหวัดสุดท้ายคือกำแพงเพชรค่ะ
อ๋อ
อยุธยาปทุมธานีนครปฐมสระบุรี เอ่อแล้วก็
ค่ะค่ะ อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวหรือแฟรนไชส์อะคะ
เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
อ๋อ ธุรกิจครอบครัวนะจ๊ะ แม่เอาอันไหนเลือกเลย อันนี้เขาทำไว้นานแล้ว เออ เอาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาอันนี้ค่ะ ค่ะ อ่ะ แม็กจ่ายเลย หรือว่าตังค์อยู่ที่เขา โอ้อันนี้ขาสวยมากค่ะ อันนี้ขาที่เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้เราให้ครับ
โอ้ร้อยห้าสิบบาทใหญ่มาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวชิมตรงนี้เลยไหม ชิมตรงนี้เลยไหม
ไม่แหลมนะมีไม่แหลมนะ ไม่ เอานี้เลยนะครับผม
พ่อค้าชำนาญมากในการสับนะจ๊ะ หลายไซส์เลย ไซส์ที่กำลังสับอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า โห แทบล้นถ้วยเลยนะจ๊ะเนี่ย ดู
เดือดแล้วนะครับ
โอ้ น่ารับประทานมาก
พอพองเราก็จะ ดูนะพี่นะ
หางหมู ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ รับออกงานนอกสถานที่ไหมคะ รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวโมจะอ่า ถ่ายเบอร์โทรให้นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เบอร์โทรของเขานะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก สอง สี่ สอง เก้า สาม นะคะ รับออกงานนอกสถานที่อีดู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 หูอีกแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ